ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และจิตอาสา เพื่อสร้างสังคมแห่งคุณธรรมอย่างยั่งยืน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม มีวินัย รับผิดชอบ และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ประกาศเจตนารมณ์ด้านคุณธรรม เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมทั้งภายในองค์กรและภาคีเครือข่าย โดยใช้ ไอ พี เซค โมเดล ร่วมกับวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น Google Sites กลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน YouTube TikTok Facebook เพื่อเผยแพร่และสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง ผู้บริหารศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น อีกทั้งมีบทบาทสำคัญในการเป็นแกนนำการขยายเครือข่ายคุณธรรม ร่วมกับสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ภายในจังหวัดปัตตานี โดยดำเนินงานจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างองค์กร จนพัฒนาเป็นเครือข่ายสถานศึกษาที่มีความร่วมมือด้านคุณธรรมอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน กิจกรรมโดดเด่นที่เป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จ คือโครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้เรียนและผู้ปกครอง มีพฤติกรรมเชิงบวกตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีวินัย สุจริต จิตอาสา ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรม โดยมีกิจกรรมที่โดดเด่นดังนี้ ค่ายผู้นำเยาวชนและครอบครัวคุณธรรม โครงงานขบวนเด็กดีแถวดีมีวินัย โครงงานเด็กดีมีระเบียบ โครงงานไหว้งามสลามสวยด้วยคุณธรรม และห้องเรียนคุณธรรม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ขอเดินหน้ามุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมอย่างยั่งยืน